สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Dopamine วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการ First Med ในหัวข้อ Healthcare Innovation ค่ะ ปัญหาเรื่องการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ เป็นปัญหาที่กระทรวงสาธารณสุขแห่งประเทศไทยพยายามแก้ไขมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดและพื้นที่ห่างไกลทำให้พวกเราทั้งสามคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า เราจะทำยังไงเพื่อแก้ไขปัญหานี้ และถ้าหากเรานำเทคโนโลยีมาช่วยในการคัดกรองและรักษาผู้ป่วย จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ พวกเราจึงริเริ่มโครงการ First Med ขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ที่ว่า จะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้การรักษาเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยผู้ป่วยสามารถตรวจและรักษาอาการ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านระบบ เอ ไอ และสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารและการอำนวยความสะดวกต่างๆ ด้านสุขภาพและทางการแพทย์
นวัตกรรมของเราประกอบด้วย สอง อย่างด้วยกันคือตู้ First Med และแอปพลิเคชัน ก่อนอื่นเลยเราจะพูดถึงตู้ First Med กันก่อนนะคะ จากภาพจะเห็นได้ว่าตู้ของเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมยกสูง ทางขึ้นมีทั้งแบบทางลาดและบันไดเพื่อสะดวกต่อผู้ใช้งาน ผนังรอบตู้จะทึบเพื่อรักษาความลับของผู้ป่วย ภายในตู้จะมีเชือกฉุกเฉินไว้ดึงเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินและจะติดต่อกับสายด่วนทันที มีอุปกรณ์สำหรับตรวจร่างกายเบื้องต้น สิ่งที่สำคัญมากคือตู้ที่อยู่ภายในตู้ ตู้นี้จะเก็บรักษายาในอุณหภูมิที่พอเหมาะ มีจอแสดงผลถามอาการผู้ป่วย โดยผู้ป่วยจะตอบคำถามได้จากการกดปุ่ม บนปุ่มจะมีอักษรเบรลอีกด้วย ทุกครั้งที่ผู้ป่วยใช้งานเสร็จ ตู้จะพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เพื่อความสะอาดและปลอดภัย ต่อมาคือแอปพลิเคชัน ภายในแอปจะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนตัว ข่าวสารด้านสุขภาพ ตำแหน่งของตู้ First Med ใกล้ตัวผู้ใช้งาน ประวัติการรักษา ข้อมูลเกี่ยวกับยา สิทธิบัตรทอง และโรงพยาบาลใกล้ตัวผู้ใช้งานค่ะ โดยปกติแล้วจะต้องใช้บัตรประชาชน เพื่อระบุข้อมูลของผู้ป่วย แต่เมื่อตู้และแอปใช้ด้วยกัน ก็จะทำให้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากภายในแอป แต่ละคนจะมี คิว อาร์ Code เฉพาะที่มีประวัติผู้ป่วยอยู่ภายใน เมื่อนำไปสแกนกับตู้ ก็จะแทนการกรอกประวัติได้เลยค่ะ
ตู้ First Med นี้ผู้ใช้บริการทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงนวัตกรรมได้ โดยมีอัตราการให้บริการผู้ป่วย หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ตู้ต่อการใช้งาน หนึ่ง ครั้งค่ะ ในระยะแรกของการพัฒนา ตู้ First Med อาจจะยังไม่ถูกติดตั้งอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ และผู้ใช้บริการบางคนอาจใช้ไม่ถนัดในช่วงแรก แต่จะมีการแนะนำขั้นตอนและวิธีการใช้ให้ค่ะ ในด้านค่าใช้จ่ายนั้น ผู้ป่วยที่มีสิทธิ์บัตรทองจะมีค่าบริการเพียง สามสิบ บาท ส่วนผู้ป่วยทั่วไปจะชำระค่าบริการเท่ากับค่าบริการในโรงพยาบาลรัฐเท่านั้น ส่วนข้อจำกัดทางเทคนิคนะคะ ตู้ First Med ไม่สามารถวินิจฉัยโรคเฉพาะทาง การตรวจร่างกายอย่างละเอียด หรือทำหัตถการได้ค่ะ ในระยะสั้นผู้ป่วยจะได้รับความสะดวกในการรักษาและบรรเทาทุกข์เบื้องต้น ในด้านระยะยาวจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงในโรงพยาบาล ทำให้ผู้ป่วยขั้นวิกฤตสามารถเข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาลได้มากขึ้น และทำให้สัดส่วนบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยมีเพียงพอมากขึ้นค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตคนไทยจะสามารถเข้าถึงการรักษาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง ผ่านตู้ First Med ช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในโรงพยาบาล และเปลี่ยนมุมมองของคนไทยในการรับการรักษาผ่านปัญญาประดิษฐ์ และมองการรักษาพยาบาลเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นค่ะ